ลง โอ้ย
โอ้โห โอ้ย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 ถึงแล้วปะ
หนูแต้ว
โอ้ย
อย่าให้มันร้อนหลายร้อนหลาย
มีแต่ไข่ตรงๆค่ะทุกคน
ข้างบักกูดนั่นดีนะ
Idear สาวไทบ้านสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมือนี่ค่ะ <laughs> มาในแบบหน้าสดๆหน้ามันๆได้จากน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปขุดมันมานะคะแล้วทีนี้มื้อนี้ขุดมันแล้วแต่เว้นนะคะ ก็เลยว่ามีเวลาสิพาทุกคนนะคะ มาหาเมนูอาหารของสูงกันค่ะ นั่นก็คือไข่มดแดงค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ อยู่ในสวนยางนะคะ ทุกคน นี่ สวนยางไอ้กรีดไว้ นี่ ได้บ่วะ หางน้อยแท้วะ พุ่นน่ะ
ตั้งหลายหาง
คนค่ะพุ่นน่ะ
ซูมมา
ซูมซูมสิเห็นบ่เหรอนี่นี่ หางไข่มดแดงค่ะ ได้โอเค
อันนั้นนะนี่นะ
หางเดียวนี่ตีสองหางนี่
นู่นอีกอะ
ขวา
แย่มาแล้วมั้ง
ยัง
เสียขาวนะ
หางตำที่พูดอยู่แก่นะที่แถว
หากินของสูงค่ะเมื่อ
อ่ะมัดกระตาก่อนนะ
อ่ะ
เก็บจับไม้ไหมกุ้งที่
นี่
จับไว้
ขั้นตอนการแย่นะคะ เราก็สิเอากระตามัดกับไม้สาวก่อนนะคะ
ถึงนะทางเล็กๆนะ
ไหน
เดี๋ยวไปถ่ายเอาเลย
ไหน
เอาหางน้อยๆแทนตี
จอดตรงนี้เก็บไปได้ปะ
เออเอามือเจาะเลย
ไม้สาวยาวๆนะคะ เพราะว่า อาหารเราอยู่ที่สูงนะคะ
พอได้บ่
ได้บ่ แค่ไหนจะเห็นเนาะ
เออมันก็เห็นธรรมดาแหละ
นี่
มีใครบ่
มีบ่
ต่อยดู
มี
อู้
ใครตรงมาเดี๋ยวผมก็รักเอาแล้ว
มี
มีอู้ใครต้องวะ
ล้น
<laughs> ล่อนลงล่างเบิด
ผมว่าอันนั้นอ่ะปลายมันอันนี้เยาอีกเขย่าอีกห้อยเต็มเลย
ลงไหมเก็บลงไหม
คุณนะคะ
ลงลงลง
คุณนะคะ
ลงเถอะนะ
โอ้
ลง โอ้เยอะเลยอ่ะทางเล็กแค่นี้
ทีมไหนกูเอาไว้เนี่ย
ฮะ
ทีมไหนกูเอา
ไปพอละ
ยังติดใบเยอะ
ยังอีบ่
โอ้ยังอีกอะ
โอ้
มันง่ายหางวะ
หางน้อยแต่ว่าไข่ตรงหลายเติบนี่นะเนาะ
ไม่ว่าอยู่ล้างนะตำๆนะครับนี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยไปแกะเอา ไปเปลี่ยนตัง
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วว่า
เอาละ ต้องง่ายไปหางสดนั่นแหละ
ไปเปลี่ยน รังใหญ่
อันนั้นหางไงเนาะ คุณน่ะ บ่
บางทีหลงตาบ่เพราะนั้นอะไรเงี้ย
โอ้ยมันไปบ่ฮอดไหนเค
ไอ้ก็วางซะละโอ้
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
ตาไปบ่ได้วะ
ตื่นไข่หมด สิหล่นออกก่อน
เดี๋ยวก็เก็บขึ้นไหม
สิบ่เข้ากระตา
ถ้าวันอันไหนที่มันบ่ลงนะเดี๋ยวมันก็เก็บขึ้นไหม
ลงมาเนาะ
โอ้หล่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
บ่เอา
หล่นลงล่างหมดเลยน่ะ แต่เบิ้ง
โอ้ ระวังระวัง มีใครบ่เดี๋ยวเบิ่งนะ
ไหนเบิ้ง
หายเลย
โอ้มีอยู่ข้างล่างวะต้องเอาใบมันออกอะใบไม้ออกดิ นู่นน่ะ เอาออกเลย
ออกไม่ได้มันเกาะอยู่โอ้นี่ไง
มีอยู่ไอ้เค
ได้บ่
โอ้เยอะ
หลายอยู่หลายอยู่ โอ้ได้หลายอยู่
เฮ้ยกัดมือ
กัดมือแล้ว
มีบ่มีใครบ่สิมึงเลย
แบกไหมอุเทนแบกไหม อุเทนไปแบกไหมเข้าทางนั้นน่ะ
สิมึงเลยมีใครบ่
ไหนเบิ้ง
มีใครไหม
ฉีกมันคนนี้ล่ะ มีบ่
ไม่มีไข่เล็ก
มี
มี
ใครเล็กเหรอ
อันนี้อีก
เซ็งแหกแบกแบก
กัดเด้ มีใครตรงบ่
อู้มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย
ออกมาออกมา
ฉีกอีกไหมนะนั่นน่ะ นี่นะ
เอาไม้แม่สิก่อวะ
มีแน่เลยเนี่ย
เอาไม้น้อยๆนะทางนั้น
ไม่ละมือนี่แหละอ่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอ บอก
ออกมา เต็มหน้าเต็มหัวแล้วกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัด โอ้ยมันกัดคอ
หลังๆยี่เตี้ยข้างหลังเดียวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวเองหัวมีไหม
มีหู เล่นของสูงก็ต้องเสี่ยงได้จากน้อยเนาะ
นะมาแล้ว
เอาสุเข้าไปในห้างแล้วก็ยันๆนะคะ
เลิกก็ได้ก่อไปหางตำก็ได้ก่อ
ยันๆไม่เศร้าเด้อค่ะ
เดี๋ยวหาเอาต่ำๆนะ
มีอยู่หางตำแล้วเลิกก็ได้อันนี้ไว้เงี้ยมุนาก็ได้
นี่สั้นๆ
ถ้าไปหางตำแล้วมีเต็มตาคนนะไอ้ว่า ยันเจ็ดขาด
แล้วจากหางเทิงเขาจะไปอีกหางนึงนะคะทุกคนค่ะ
ดีแท้เว้ยภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
แมน
บ่เนี่ย
ไหน
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเอาขี้ท่านไฟท้ายเห็นบ่พอมันไต่มาฮอดขี้ท่านนี่มันอีตกลงเห็นบ่
ไหน เอ้าเตี้ย
สังเกตเบิ่งแม่มันสิมาส่วนน้อยกว่า
ไอ้เคเอาขี้เท่าทานทาเตี้ย
ท่านไฟท้ายเนี่ยเห็นบ่
เอาแท้ก่อนอย่าเนาะ
เออมันบ่ค่อยมาพี่หลาย
ผมบอกค่อยว่าพี่ไหลก็มันไต่ไปพุ่นละ
บ่ มันออกได้แล้วเด้
เห็นบ่ เออมันล่นก่อนน่ะฮอดขี้เท่ามันก็ล่นลงเลย
เออเอาขี้ท่าน
ขี้ทานนะ
มีอีกบ่เอามาทาไหม
เป็นวิธีนะคะบ่ให้มดแดงมันไต่มาหาเราก็เอาทานขี้ทานทาตรงไม้ก่อนกั้นไว้นะคะ พอมาถึงฮอดขี้ทาน มันก็ตกนะคะ บ่ไต่มาทางนี้ต่อ เป็นการป้องกันว่าให้มันมากัดเราเวลาเราแย่นะคะ น้ำยาง
เจ้ามีดมายัง
มาแล้ว
คือนมสดเลย
พร้อมแกะพร้อมแกะ
พร้อมแกะ แรงก็กรีดยางนะคะ มือเว้นก็ไปขุดมัน แล้วจากขุดมันก็มาหาอยู่หากิน หาแง่ อาหาร ของสูง เก็บมืออื่นมั้ย เก็บมือฮือมือนี้กรีดบ่หรือว่าบ่กรีดเนี่ย โอ้นี่ เขาเอิ้นบักคัง นี่ เคยเล่นบ่คะทุกคนคะ บักคังค่ะแถวบ้านเดีย
โยนขึ้นแล้วปล่อยลงมา
โยนขึ้น มันก็สิ ปิวขึ้นมานี่เดี๋ยวสิลองโยนเด้อ บ่เห็น
แบบนี้เองทางนี้
ไหน
ทางนี้ทางนี้
หางนี่มันตรง
คุณกระตุ้งกว่า
แบกเลย
นี่หางไข่มดแดงตรง
ทางนอกกระตุ้งกว่าผมบอก
ไหน
นั่นมีอยู่สามหางไงเนี่ย
อ๋อสามหางเลยต้นเดียวอะ ต้นบักเป้าติเนี่ย
ทำไงเอาตัดเอาเหรอ
เดี๋ยวเก็บ
ไอ้แค่เห็นได้เอา
เดี๋ยว
แง่ได้ติตัดเอามั้
แบก
ตัด
อุ้ย
ขาดหนึ่ง
ขาดทางล่างไอ้เคนะ
นี่เนาะ ต้องจับไว้แล้ววะ
หางนี่มันอยู่ต่ำนะคะ ก็เลยตัดเอาเนาะ
มาเดี๋ยวจะโซ่ฝีมือเอง
ว้า
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวย่านหางมัน
อย่าเพิ่งมันหางมันจะแตกนะ
เขารู้
ตัวเองต้องจับหางมันไว้ก่อน
ต้องย่านหางมันโละต้องจับเก็บแก้มแล้วเอาทีละหาง
เออ
อันนั้นละ ยังอีกงานหนึ่ง
งานหนึ่งข้างล่างสีขาวๆนะ
งานน้อยงานน้อย
งานนะสีขาวๆนะเห็นปะ
งานน้อยงานล่างกับงานถึงแมน
เออน่ะพอละ
ยังไง
ระวังมันล้นนะ
ระวังหางมันแตกแค่นั้นแหละ
ให้ไหลออกมาได้เฮียเอา
อันนี้ติดได้ปะติดถึงพวกอีกอะสองต้น
อันนี้เนาะ
ว้าวว้าวว้าวล้นดิล้นดิ
อ่ะได้ละ
ดึงออกมาได้ปะมันติดได้อีกนะใบไล่นี่
ดึงออกมาไหม
ติดอันนี้
ใบไล่ข้างเทิงข้างเดียวนะ
จับออกมาได้ปะ
แตกหางแล้วบัดนี้
หยิบมาเลยเจ็บ
อันนี้นะ
แป้งมัน
ใช่หยิบมาเลยติดไหนติดตรง้ไหน
โอ ระวังเด้อระวังเด้อระวังมันแตกนะ
ยังไม่ได้
ปั่นลิงเลยบัดเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะนับ1 ถึง 10นะเอาตะกร้ามาบัง
กล้ามาวางให้
ถือมานี่เลย
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะ
ทำไม
มันยกมาไม่ได้มันจะแตก
จับ
ต้องจับเงี้ย
จับหางเลย มันกัดแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เสียไอ้นี่นะเพราะไอ้โดดประจำ
เชียร์ไอเค มา
ใช่โอเค ว้าวอู้มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้
โอ้ยเจ็บเลย
ว้าย แตกว่ะโอ้โห มีแต่ไข่เลยนะนี่
เอง
ยัง
ไปหน่อย
โอ้เจ็บ
โอ้ยยังโอเค
บอยยืดดึงพออีกอะ
กล่องอยู่อ่ะ
เจ็บทำรถนะ เข้าตาเลย
โอ้โห โอ้ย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 
นั่นแหละ
นี่
โอ้ยนี่ไข่มดแดงเอาบ้านในเบื้องต้น
โอ้แบบนี้มันทนทานมา กันเตี้ย
ไม่ทันหรอกครับ เอาอันนี้ออกให้หน่อยดิเต็มหัวเลย
โอ้ยโอ้ย
เออนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
โอ้ ไข่ต้องหลายกันนะวะ
เยอะอยู่นะเบาๆหูเทน เดี๋ยวล่วง
โอ้ หากินยากพอๆกับไข่มดคันเลยนะคะเนี่ย มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอะเนาะ
มันอยู่ล่างนั่นแหละ
ฉีกเลย
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยมันเดินมาด้วย
โอ้
เนี่ย
เออนั่นแหละ
ฉีกเลย โอ้อะลงดิ
มีไหม
โอ้ย เพราะไม่แน่ว่ากินยาก
เนี่ยรังเนี้ยง่ายสุดแล้ว
มา
คัน
นะไปมา
ทุกคนโอ้
ไหน ขยับเข้าไปอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นทางไหน
นั่นแหละ
เข้าไป
แทงเข้าไป
หรือเข้าไปอีกเออให้มันอยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นลงเลย
โอ้ลง
ลง
โอ
แล้วลงแล้ว
้
อย่าให้เฮียนะ ให้ไหลแบบนั้นนะ อย่าให้กระตาคว่ำนะ
เอาแล้ว
นั่นแหละ
โอ้ มันกัดหน้า
ชูสองนิ้วหน่อย
ชูสองนิ้วยังมดกัดอ่ะ
มาแล้ว
โอ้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 
ครับเฮ็ดแหง เบาๆเบาๆ
นี่ครับ
เนี่ยเฮ็ดแหงไหลมันเฮีย
สาวไทยบ้าน
ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ด
สายไข่มดแดง
มันรีบร้อนไว้หรอไม่ได้
มันมีอีกก่อนนะวะ
มีหมดมีพร้อมวะ
โอ้โอ้
โอ้
แน่เห็นบ่
โอเค
ตัวเองไม่ยกไว้อะ
ยกไว้แล้ว
มาเดี๋ยวให้เอา
เอาไปตรงอ่ะ
ต้องเบาๆต้องใจเย็นๆเนาะ
เนี่ย
เปลี่ยนมือแล้ว โอ้โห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 
มันลดลงก็ไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็เก็บขึ้นไหม
เอาเฮ็ดแหงโพด
ไปหมดแล้ว
ได้หลายกว่านี้
แค่มึงเนี่ยเอาใบไม่เอาเล็กก็ได้
เอาแบบไม่เอาดิ เขียวโอ้มีแต่ไข่ตรงๆหลายโอเค
ได้บ่
อ๋อ
เยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
ไปล้างกัน
ไป ล้างกัน
โอเคเนาะ
นี่ โอ้มีแต่ไข่ตรงๆนี่
ต้นแดงนะต้นยาง ยังอยู่หลายแหงอยู่
วางทิมไว้จะปิดก่อนนะคะ แต่ทิมไว้โดนมาได้นะคะเดี๋ยวแม่มันจะคาบไข่หนีนะคะ ถ้าทิมไว้โดนแล้วแม่มันจะคาบไข่หนี
ได้เอิ้นมันอยู่ไม่ออกแม่มือคนนะ
มันคาบไข่มันหนี ว่า
ทำไมเช้ามาเฮ้
เขียวมาเทเด้อ คาบไข่หนีเหรอวะ ว่าไหน
เยอะไหม
ใส่น้ำ
ด
เยอะ
ู
โอ้บลาไข่ต้องหลายเติบกว่านี้นะ เทใส่น้ำแล้ว
เต็มช้ำหมดเลย
อันทางน้อยๆน่ะแกะออกมานะบ่มีจักหน่อย
ข้างล่างที่บ่ทันตรง
โอ้
แม่น
เออเห็นอยู่แล้วลาบ
โอ้ได้เยอะ
กินแบบนี้นะ
ได้ไปกินนครพนม
เรียบบ่
ส้มห้วยห้วย
ต้มนี่บ่เคยกินกินแต่ข้าวก้อยปลาลาบปลา
เขารับ
อ๋อนี่แม่
เอาไปตำส้มใส่เปียกแคยาย
เวลามันถึงหน้ามันก็อีเหยานะคะ มันแต่ว่ามันบ่ตายนะ
บ่ตายดอกฟาดให้มันขึ้นลำไย
ฟาด เราพอมันหายเหยาเหยาภาษาไทยแปลว่าอย่างเมาดิเหยา
มันบัดไต
มันบัดนะ แต่ว่ามันบ่ตาย
ภาษาไทยจักอัน
ใช่มันสลบ
แปลบ่ได้ว่าเหยาภาษาไทยแปลว่าหยัง
ก็แปลว่าสลบ
ภาษาไทยก็แปลว่าเฉานะ
เออเฉาเนาะเออ
มันเป็น
มันสลบเออมันสลบ
ภาษาไทยมันก็สลบแล้วเนาะ
เฉา
เป็นลม
แปลลาวเป็นไทยบ่ได้
ลาวว่ามันเหยาภาษาไทยว่ามันเฉา
เออ
ไอ้เฮามันเอิ้นมันสลบ
มันสลบเสร็จแล้วมันก็อีฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไปเฮ็ดทางไม้คือเก่านะคะ
ไตออกไปเต็มบ้าน
อันนี้แม่จะไปใส่ต้มปลา
เราไปเออ
ขี้เหมือนเดิมไหมขี้เหมือนเดิม
ทันถึงเลยนะโอ้ย
อย่าให้มันร้อนหลายร้อนหลาย
มีแต่ไข่ตรงๆค่ะทุกคน
ไปหาอีกหานายแก้นมาหมักอีก
เดี๋ยวจะอีสิ้นกับ
ฟ้าสิบ่รอดสิว่าเมียว
บ่รอด
ฝ่าบรถไข่มดคันฝ่าหมดคันจักสิรอด
อันนี้มีแต่ไข่ต้ม
ดิ้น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 ได้ไหมเว้ย
โอ้ยได้เป็นถ้วยอยู่แบบง่ายพวกนั้น
ดิ้นให้มันลงได้ไหมเว้ย
แม่จะได้อุ่นเข้าก่อนนะแม่
เอาแม่นึ่งสุกแล้ว
ขวัดลงกัน
เอาบอกอุ่นนะเจ้าหนึ่งสุกจัง
โอ้เดี๋ยวลายกว่ายัง
ได้หลายเติบ
น้ำมาไปน้ำมารู้เด้อไปน้ำมาล้าง
ไอ้ลูกเอาน้ำมาล้าง
มากเนี่ย
อู้ได้หลายเติบนะเนี่ย
แม่ไปตลาดวันอาทิตย์
คุณนี่แล้วเนาะ
ไปนั่งขาย
ล้างมาล้าง
ล้างอีก
เอาไปล้างถึงเฮียนเพราะว่าน้ำตกน้ำล้างใส่ไปรถ
บ่พอแล้วเลย
พอแล้ว
ล้างอีกแล้วยามันหา
นี่นี่ค่ะทุกคนค่ะได้หลายเติบอยู่นะคะ นี่ค่ะไข่มดแดงไปแง่มากัดคั้นเต็มหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ไข่ตรงๆนะคะ ไปบ่พอชั่วโมงนะคะ นี่ได้หลายเติบนะคะนี่ถ้าเราไปขายก็ได้หลายร้อยอยู่นะคะนี่ค่ะ เอาไปแกงใส่ไข่มดแดงหรือว่าไปยำก็ได้นะคะแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเดียในช่อง Idear สาวไทบ้านน้ำเด้อค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ